สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยอาจจะเห็นเพื่อนๆใช้กันเยอะขึ้น ก็คือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ที่แบบกำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะเลย
ครับ เป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะว่าเอ่อรูปลักษณ์มันดูดีไง ดูไม่เหมือนบุหรี่สมัยก่อน มันพกง่าย กลิ่นก็หอมๆนะฮะ บางทีคนเลยอาจจะเออ ไม่ได้คิดว่ามันอันตรายเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เราต้องรู้ให้ทันเกมเขา
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลกันแบบเข้าใจง่าย ๆนะคะ จากแหล่งข้อมูลสุขภาพที่เชื่อถือได้ ว่าจริง ๆ แล้วบุหรี่ไฟฟ้ามันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงฮิตจังเลยในกลุ่มวัยรุ่น แล้วก็ที่สำคัญคือมันส่งผลเสียกับสุขภาพของพวกเรา โดยเฉพาะน้องๆ นักเรียนนักศึกษาในร้อยเอ็ดบ้านเรายังไงบ้าง เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อาจารย์คะ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันต่างจากบุหรี่มวนๆที่เราเคยเห็นยังไงบ้างคะ
หลักๆ เลยนะ คือมันไม่ได้มีการเผาไหม้เหมือนบุหรี่ธรรมดาครับ มันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่สร้างความร้อน และความร้อนเนี่ยก็จะไปทำให้น้ำยาข้างในมันกลายเป็นไอ ออกมาให้เราสูดเข้าไป ซึ่งมันเป็นไอนะครับ ไม่ใช่ควันจากการเผาไหม้
อ๋อ เป็นไอไม่ใช่ควัน แล้วไอที่ว่าเนี่ยค่ะ มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างคะ ใช้ไอน้ำธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า
เอ่อไม่ใช่แค่ไอ้น้ำแน่นอนครับ อันนี้ต้องย้ำเลย ในนั้นน่ะสารหลักๆ เลยก็คือนิโคตินครับ ตัวเดียวกับในบุหรี่ม้วนเลย เป็นสารเสพติด นอกจากนั้นก็ยังมีสารปรุงแต่งกลิ่นรสต่างๆ ที่ทำให้มันหอมๆหวานๆน่าลองนี่แหละ แล้วก็ที่น่าห่วงมากๆ คือมันอาจจะมีสารเคมีอันตรายอื่นๆ ปนเปื้อนมาด้วย อย่างเช่น พวกโลหะหนักตะกั่วอะไรพวกนี้ หรือสารที่อาจจะก่อมะเร็งได้ครับ
โห ฟังดูมีแต่สารแปลกๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วทำไม ทำไมมันถึงระบาดในกลุ่มวัยรุ่นเร็วขนาดนี้ล่ะคะ ทั้งๆที่มันก็ดูอันตราย
อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าการออกแบบกับการตลาดเขาเก่งจริง ๆ ครับ คือมันดูเหมือนแกดเจิตเท่ๆอะครับ สีสันสวยงาม ขนาดเล็กๆ พกง่าย แล้วก็มีรสชาติให้เลือกแบบ โอ้โห เป็นหมื่นๆรสเลยนะ มันเลยทำให้เด็กรุ่นใหม่รู้สึกว่า เออ มันไม่เหมือนบุหรี่ ไม่น่ากลัวเท่าบุหรี่มวน บวกกับพวกโฆษณาออนไลน์อีกที่มันเข้าถึงง่ายมากๆอ่ะ
ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ ได้ยินมาว่าเด็กเล็ก ๆ ระดับประถมบางคนก็เคยลองแล้ว อันนี้น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะอาจารย์
น่าห่วงอย่างยิ่งครับ และที่มันน่ากลัวกว่านั้นอีกนะ คือมีข้อมูลชัดเจนเลยว่า วัยรุ่นที่เริ่มลองบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มีแนวโน้มสูงมากที่จะก้าวไปสู่บุหรี่มวนจริงๆอะครับ สูงกว่าคนที่ไม่เคยลองถึง ห้า เท่าเลยนะ
ฮะห้าเท่า
ครับ เหมือนเป็นประตูบานแรกเลยที่จะนำไปสู่การติดบุหรี่จริง หรืออาจจะยาเสพติดอื่น ๆ ต่อไป
โห ห้าเท่าเลยเหรอคะ งั้นมาถึงประเด็นสำคัญที่สุดเลยค่ะ อันตรายจริง ๆ ของมัน โดยเฉพาะกับสมองร่างกายของน้องๆวัยเรียนเนี่ย มันส่งผลกระทบที่ชัดเจนยังไงบ้างคะ
ครับประเด็นหลักเลยนะคือปริมาณนิโคตินที่มันสูงมากๆครับบุหรี่ไฟฟ้าแบบ pod ที่ฮิตๆกันเนี่ยบางทีแท่งเดียวเล็กๆแค่นั้นน่ะอาจจะมีนิโคตินเท่ากับหรือบางทีมากกว่าบุหรี่มวนถึง ยี่สิบ มวนเลยนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวละคะอาจารย์ แท่งเดียวเนี่ยนะ เท่ากับบุหรี่ ยี่สิบ มวน
ใช่ครับมันเข้มข้นมาก
โอ้โห อย่างนี้ก็ติดง่ายกว่าบุหรี่ธรรมดาสิคะ เพราะมันสูบง่ายกว่าด้วย ไม่ค่อยแสบคอเท่าไหร่ แล้วนิโคตินเยอะขนาดนี้มันไปทำอะไรกับสมองวัยรุ่นคะ
ถูกต้องเลยครับ ติดง่ายกว่า แล้วผลกระทบต่อสมองนี่เรื่องใหญ่เลย เพราะสมองของวัยรุ่นเราเนี่ยมันยังพัฒนาไม่เต็มที่นะครับ การได้รับนิโคตินปริมาณสูงๆเข้าไปเนี่ย มันจะไปรบกวนการพัฒนาสมองส่วนที่ควบคุมเรื่องสมาธิ การเรียนรู้ ความจำทำให้แบบจำอะไรไม่ค่อยได้ เรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง สมาธิสั้นลง แล้วก็ที่สำคัญคือมันไปกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวกับความพึงพอใจทำให้เสี่ยงต่อการติดสารเสพติดอื่นๆในอนาคตได้ง่ายขึ้นไปอีก
นอกเหนือจากสมองแล้วระบบอื่นๆล่ะคะ เช่น ปอด หัวใจมีผลไหมคะ
โอ้โห กระทบหมดเลยครับ ไอระเหยพวกนี้ถึงจะดูใส ๆ ไม่มีสี แต่มันก็ไประคายเคืองทางเดินหายใจนะครับทำให้ไอเรื้อรัง เหนื่อยง่าย ระยะยาวก็เสี่ยงเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังได้ ส่วนหัวใจกับหลอดเลือดนี่ก็โดนเหมือนกันทำให้ความดันเลือดสูงขึ้น หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจขาดเลือดได้แม้จะอายุยังน้อย เอ่อแล้วก็ในช่องปากด้วยนะทำให้สมดุลเชื้อโรคในปากเสียไป เหงือกอักเสบง่ายขึ้นครับ
แล้วคนรอบข้างล่ะคะ คนที่ไม่ได้สูบเองแต่แบบอยู่ใกล้ๆ หรือเผลอสูดไอเข้าไปจะเป็นอะไรไหมคะ
ได้รับผลกระทบไปด้วยแน่นอนครับ อันนี้สำคัญเลย เพราะในไอที่พ่นออกมา มันก็มีสารอันตรายปนเปื้อนอยู่ หรือแม้แต่สารเคมีที่มันตกค้างอยู่ตามเสื้อผ้า ตามเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เนี่ย คนที่อยู่ใกล้ๆ หรือไปสัมผัส ก็อาจจะได้รับสารพิษพวกนี้เข้าไปทางผิวหนัง หรือการหายใจได้เหมือนกัน ที่เรียกว่า third hand smoke ครับ
อืม มีความเชื่อผิดๆที่ได้ยินบ่อยเหมือนกันค่ะอาจารย์อย่างเช่นว่า มันเป็นแค่ไอน้ำธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร หรือบางรุ่นบอกไม่มีนิโคติน อันนี้จริงเท็จแค่ไหนคะ
อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมาก ๆ เลยครับ ต้องย้ำอีกทีว่ามันไม่ใช่แค่ไอน้ำเปล่า ๆ นะครับ มันคือไอของสารเคมี แล้วถึงแม้บางยี่ห้อเขาจะเขียนข้างกล่องว่า ไม่มีนิโคติน nicotine free เนี่ย แต่จากผลการตรวจส่วนใหญ่ในห้องปฏิบัติการ ก็มักจะเจอว่ามันมีนิโคตินปนเปื้อนอยู่ดี มากก็น้อย หรือบางทีอาจจะมีสารเสพติดชนิดอื่นผสมมาแทนก็ได้ แล้วที่สำคัญคือพอมันสูบง่ายไม่ระคายคอ คนก็มักจะสูบถี่ขึ้น เยอะขึ้นโดยไม่รู้ตัวทำให้ได้รับนิโคตินหรือสารอันตรายอื่นๆ เข้าไปในปริมาณที่สูงอยู่ดีครับ
อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย แล้วก็สำคัญมากๆ คือเรื่องข้อกฎหมายในประเทศไทยเราค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องย้ำให้ชัดเจนเลยนะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกคนเลย คือตามกฎหมายไทยปัจจุบันเนี่ย บุหรี่ไฟฟ้าถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทั้งการนำเข้ามาในประเทศ การขาย หรือแม้แต่การมีไว้ในครอบครองเฉยๆเพื่อสูบเนี่ย ก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายแล้วครับ
สรุปง่ายๆเลยก็คือ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าบุหรี่มวนเลย ไม่ใช่ของเล่นเก๋ๆตามแฟชั่น แต่มันคือสารเสพติดรูปแบบใหม่ที่อันตรายมากๆ ทั้งต่อสมองต่อร่างกายแล้วก็ยังผิดกฎหมายอีกด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญที่สุดเลยคือ การรู้เท่าทันครับ ต้องฉลาดไม่หลงเชื่อไปกับรูปลักษณ์ กลิ่น รสชาติ หรือคำโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ ต้องรู้จักปฏิเสธให้เป็น ปฏิเสธให้หนักแน่นเวลาเพื่อนชวน การเลือกคบเพื่อนก็สำคัญนะครับ แล้วก็ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองที่บ้านไม่สูบบุหรี่เนี่ย ก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆให้กับลูกหลานได้
อืม ทั้งหมดนี้ก็แปลว่าเราทุกคนต้องช่วยกันสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ ทั้งกับตัวเอง เพื่อนๆ คนรอบข้าง แล้วก็ช่วยกันป้องกันปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียน ในชุมชนของเรา โดยเฉพาะในพื้นที่ร้อยเอ็ดของเราด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ การป้องกันที่ดีที่สุดคือเริ่มที่ความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องนี่แหละครับ
วันนี้เรามีคำถามทิ้งท้ายไว้สองข้อ ให้ลองกลับไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะคะ ข้อแรกคือ เราจะช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมในโรงเรียน หรือในชุมชนของเราที่ร้อยเอ็ดเนี่ยให้ปลอดจากบุหรี่ไฟฟ้าได้อย่างไรบ้าง แล้วก็ข้อสองนะคะ ถ้าเกิดมีเพื่อนสนิทเลยมาชวนให้เราลองบุหรี่ไฟฟ้า เราจะมีวิธีปฏิเสธยังไงที่แบบทั้งรักษาน้ำใจเพื่อนไว้ได้ แล้วก็ยังปกป้องตัวเองให้ปลอดภัยได้ด้วย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ชวนให้คิดต่อยอดได้เยอะเลย ลองหาคำตอบในมุมของตัวเองดูนะครับสำคัญมาก
ค่ะ ก็ฝากคำถามเหล่านี้ไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะ และขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ๆ สวัสดีครับ